ครับมื้อนี้มาเว้าจาภาษาอีสาน เป็นการสูนหรือเครียดบางอย่างจัง เมื่อ2-3มื้อที่ผ่านมานั่น มันมีบักใส่สูทผูกไทบ่อยากเอ่ยชื่อมันครับเสนียดจังไรพ่อแม่มันอาจสิสั่งสอนหรือบ่สั่งสอนก็บ่เข้าใจ มึงดูถูกคนอีสานว่ากินปลาแดกแล้ว มันสิเหม็น มันสิติดสูทมึง แต่มึงอยากกูอยากให้มึงเบิ่งว่าสูทมึงเนี่ยมันมีจักตัวนี่กูทำงานหยังมึงเบิ่ง กูเป็นเทรนเนอร์ กูเป็นเทรนเนอร์มวยไทยนี่กูมีจักสูตร นะกูจะจัดให้มึงว่าสูตรของมึงมีจักสูตรนี่คือสูตรของกู นะกูอยากให้มึงฮู้ว่า มึงอย่าสิดูถูกคนอีสานกินปลาแดก นะว่ากูเฮ็ดงานหยัง มึงสิเบิ่งว่ากูเฮ็ดงานหยัง กูสูตรใส่สูทผูกไทนี่ล่ะกูสิจับเป้าให้มึงเบิ่งว่ากูเฮ็ดงานจับเป้านี่เป็นครูสอนมวยไทยนี่ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ยซ่า ฮ่า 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 ฮ่าเฮ้ย ฮ่าฮับ ฮับ ฮับ เฮ้ย ฮ่า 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 ฮ่าเฮ้ยซ่า ฮ่า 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 กูใส่สูทผูกไท แต่กูก็จับเป้าได้ มึงอย่าดูถูก ถ้าพ่อแม่มึง บ่สั่งสอนเดี๋ยวกูสิสั่งสอน บักควาย ถ้ามึงแน่จริงมึงเจอกับกูบอกกูได้ นะกูสิบอกให้ถ้ามึงเป็นลูกผู้ชายหรือว่า มึงมีการศึกษามึงจะดูถูกคนจนคนต่างจังหวัดโอเคมึงเจอกู